สวัสดีครับเพื่อนทุกคนนะฮะผมเตียวจากเพจกัปตันเตียวเพจที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับโหงวเฮ้งแล้วก็ศัลยกรรมนะครับ รายการที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่เนี่ยนะครับเป็นรายการที่เราจะเอาบุคคลที่มีชื่อเสียงนะมาวิเคราะห์ในทางโหงวเฮ้งให้ฟังนะครับเพราะว่าช่องเราเนี่ยเป็นช่องเกี่ยวกับโหงวเฮ้งแล้วก็ความเชื่อเนาะ คลิปนี้นะครับผมเอา บัวขาวบัญชาเมฆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังซึ่งกำลังเป็นที่นิยมกำลังเป็นที่ ชื่นชมเพราะว่าเพิ่งจะชนะน็อกชาวญี่ปุ่นไปนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ถ้าเราพูดถึงโหงวเฮ้งของบัวขาวบัญชาเมฆนะครับตอนนี้อายุ สี่สิบ ปีแล้วนะครับก็กวาดรางวัลมามากมายนะซึ่งตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าแกเป็นไอคอนของของคนไทยเลยของของมวยไทยถ้าพูดถึงมวยไทยเนี่ยบัวขาวน่าจะเป็นอันดับต้นๆแหละ ที่เป็นเหมือนกับเหมือนกับโดนถูกให้ฉายาว่าเป็นราชาแห่งมวยไทยนะด้วยรูปร่างของแกด้วยสรีระอะไรเงี้ยนะครับถ้าเรามองเผินๆเนาะแกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับแล้วก็น้ำหนักเจ็ดสิบเนาะแกส่วนใหญ่เวลานักมวยเนี่ยจะชกขึ้นชกเนี่ยก็จะลดน้ำหนักลงมาให้เหลือประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบอะไรเงี้ยแล้วแล้วแต่รุ่นเขาเนาะทีเนี้ยบางช่วงจะสังเกตว่ารูปร่างของแกอาจจะหน้าใหญ่ๆนะอย่างตอนนี้อายุสี่สิบแล้วก็หน้าเริ่มใหญ่ขึ้นแต่ถ้าเกิดเรามองไปดูช่วงตอนเป็นเด็กอะตอนเป็นวัยรุ่นน่ะหน้าจะเรียวๆนะบ่งบอกเป็นหน้าถึงหน้าธาตุผสมนะครับธาตุผสม ไม่ใช่ไม้จ๋าไม่ใช่ไฟจ๋าเป็นธาตุผสมนะครับแต่รูปร่างนะก็คือกำยำนะครับมีกล้ามเนื้อบ่งบอกถึงการการต้องต่อสู้ดิ้นรนนะครับบ่งบอกถึง อ่าบ้าพลังการใช้แรงกายแรงงานนะครับถ้าเราไปดูรูปหน้าของแกนะผมเปิดขึ้นให้ดูนิดนึงเนี่ยเห็นไหม ว่ารางวัลของ อ่าคุณบัวขาวเนี่ยเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์ เค วัน แชมป์นู่นแชมป์นี่แชมป์นั่น เยอะมากนะครับแล้วก็ถือว่าชั่วโมงนี้ถือว่าฮอตมากๆนะเหมือนกับเป็น เป็น ต้นแบบของชาวไทยเป็นไอดอลของใครหลายๆคนเนาะถ้าเรามาดูรูปสมัยตอนเป็นเด็กๆเนาะเห็นไหมว่ารูปแกหน้าจะมันจะผอมๆหน่อยพอโตขึ้นหน้ามันก็ใหญ่ขึ้นนะครับส่วนรูป อ่ารูปที่เป็นรูป ตาขวางเนี่ยอันนี้เอามาจากหนังเนาะเรื่องใน ที่แกแสดงอ่ะหลายๆเรื่องนะครับก็ก็เอามาให้ดูเพราะว่ามันหารูปไม่ได้นะจุดเด่นที่อยากจะให้เพื่อนๆดูเนาะเวลาเราจะดูลักษณะบุคคลเนี่ยเราก็ต้องเขียนลักษณะใบหน้าก่อนว่าแบ่งเป็นสามส่วนเหมือนเดิมเนาะ นะครับแบ่งเป็นสามส่วน เนี่ยสามส่วนนะ ใบหน้าอย่างเงี้ยคางแหลมๆอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่จะรักอิสระนะครับถ้าเกิดเราแบ่งเป็นสามส่วนเนี่ยนะ สังเกตไหมว่าอันเนี้ยมันเป็นอาชีพพิเศษคืออาชีพนักมวยอาชีพที่ต้องเจ็บตัวอาชีพที่ต้องเหนื่อยใช้แรงแลกนะครับจุดที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆดูอันดับแรกเนาะ หูนักมวยเก่งๆเป็นแบบนี้ทุกคน หูนักมวยเก่งๆนะ ก็คือช่วงวัยเด็กเนี่ยหูเวลาเราจะดูโหงวเฮ้งเนี่ยเราเราจะดูที่หูก่อนหูนี่คือช่วงวัยเด็กตั้งแต่หนึ่งขวบ ถึงสิบห้าขวบดูที่ที่หูซ้ายหูขวา ถ้าหูสวยงาม หูมีขอบชีสเนี่ยเกิดมาสบาย แต่ถ้าเกิดรูปหูเละๆรูปหูไม่สวยงาม นะแบบอย่างเงี้ยผมพี่บัวขาวเงี้ยหรือนักมวยหลายๆคนเป็นนะลองไปสังเกตดูเนาะ ส่วนใหญ่ตอนเด็กๆไม่สบายตอนเด็กๆลำบากก็คือเจ็บตัวตั้งแต่เด็ก พอเจ็บตัวมากๆมันจะกลายเป็นพฤติกรรมก็กลายเป็นนิสัยที่แบบว่าชอบการต่อสู้ชอบความเจ็บตัว แล้วก็ถ้าเกิดเราดูช่วงช่วงช่วงหน้าผากเนาะ หน้าผากมันไม่เรียบเห็นปะ หน้าผากไม่เรียบแล้วก็มีกรามมีกรอบหน้าตลอดนักมวยส่วนใหญ่จะมีกรอบหน้ามีกรามเด่นชัดแล้วก็ช่วงกรามเนี่ยจะใหญ่ นะ นักมวยส่วนใหญ่จะมีสามส่วนที่เด่นชัดหนึ่งหูไม่สวย สองมีกรอบหน้า นะกรอบหน้าแล้วก็มีกรามใหญ่ กรามใหญ่ตรงเนี้ยมันจะใหญ่ มันจะทรงหน้าเดียวกันเหมือนเขาทรายเหมือนอะไรเงี้ยแต่ผมลบลบลบนี่ก่อนนะ รูปทรงมันจะหน้าหน้าเดียวกันก็คือเนี่ยมีกรามมีกรอบหน้าเนี่ยเห็นปะเห็นกรอบหน้าปะกรอบหน้าก็คือส่วนที่ปูเอ่อนูนออกมาจากคิ้วเขาเรียกว่ากรอบหน้าคนที่มีกรอบหน้าจะต้อง ทำอะไรด้วยตัวเองต้องต้องเสียแรงเอง เหมาะกับพวกที่ต้องใช้แรงงานหนักๆถ้าใช้แรงงานทางงานธรรมดาก็คือมีกรอบหน้าแต่หูอาจจะไม่ไม่ได้แบบไม่ได้เละมากแต่ถ้าเกิดเป็นนักมวยเนี่ยส่วนใหญ่นะจะมีกรอบหูที่เละนะครับหน้าผากคือช่วงอายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปีเนี่ย ค่อนข้างจะต่อสู้ชีวิตเยอะนะครับ พี่บัวขาวเองเนาะ ต่อสู้ชีวิตเยอะทำอะไรก็ต้องแบบ เนื่องเนื่องจากหน้าผากไม่ราบเรียบก็คืออาจจะใช้แรงงานต่อสู้คือแกเป็นนักมวยไงแกก็ ต่อยต่อยมาเกือบสามร้อยกว่าไฟต์อ่ะแล้วก็ชนะเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคิดดูดิก็คือ อาชีพนักมวยเลยอ่ะนักมวยของแท้เลยนะครับต่อยมาตั้งแต่เป็นเด็กเลยเห็นปะเนี่ยตั้งแต่เป็นเด็กเลยตอนตอนเป็นเด็กก็คือมีกรอบหน้ามีกา มีโหนกแก้มที่สูงอยู่แล้วอันนี้คือลักษณะเด่นของนักมวยนะครับทีเนี้ยเรามาดูรูปรูปคิ้วรูปตานะครับในช่วงตอนนี้รูปนี้ ก็คืออาชีพ อาชีพที่เกี่ยวกับการทำทำใช้แรงงานการต้องลงมือทำเอง นะครับแล้วก็คางแหลมด้วย ถ้าดูดูตอนเด็กๆเนาะคางจะแหลมฉะนั้นในช่วงเด็กๆเนี่ย เขาก็จะต้องต่อสู้อะไรด้วยตัวเองต้องต้องดิ้นรนต้อง ต้องเหมือนกับต้องฝึกตัวตลอดเวลาต้องเจ็บตัวตลอดเวลาก็คืออาชีพเขานะครับในช่วงวัย สิบห้าถึงสามสิบ เป็นช่วงที่ รุ่งเรืองนะครับแล้วก็ช่วง คิ้วอะไรเห็นไหมเห็นแผลที่คิ้วไหมอันนี้ก็เป็นร่องรอยจากการต่อสู้นะครับ ทีนี้จุดที่อยากจะพาทุกคนไปดูก็คือ ที่บัวขาวเนี่ย เรียกพี่บัวขาวได้เนาะเพราะว่าน่าจะแก่ผมแหละแต่ว่าจะเรียกคุณก็ได้ ช่วงจมูกนะฮะเป็นคนอีสานเนาะเป็นคนอดทนอยู่แล้วแล้วก็มีช่วงกรามที่ใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็จมูกเนี่ยเป็นช่วงที่ตั้งแต่อายุ สี่อ่า สี่สิบสี่ สี่สิบห้าฉะนั้นตั้งแต่สี่สิบสองขึ้นมาจนกระทั่ง ห้าสิบนะกินช่วงจมูกนี้ แล้วจมูกใหญ่แต่ว่าเป็นคนที่อาจอาจจะเป็นคนที่หารายได้หลายๆทางเก่ง อ่ามีรายได้เยอะนะมีชอบธรรมชาติชอบอะไรเงี้ยแล้วก็มีความมั่นใจสูงเพราะว่ารูจมูกตรงแล้วก็กว้างใหญ่ทำอะไรง่ายๆนะครับปากบน ใหญ่สายเปย์ด้วยนะครับเป็นคนสายเปย์ด้วยนะแล้วก็รักอิสระแต่รูจมูกอาจจะใหญ่ไปหน่อยนะรูจมูกตรงนี้ รูจมูกใหญ่ก็บอกบอกว่ารายจ่ายเยอะอ่า รายจ่ายเยอะใช้เงินเก่งนะครับแล้วก็รักอิสระเนาะนะถ้าผมจะพาไปดูรูปอื่นๆนะอย่างรูปอันเนี้ยรูปเนี่ย นะ ถ้าเรามองอย่างเงี้ยก็เป็นคนที่ ขี้ใจอ่อน นะครับแต่เวลาโกรธใครก็คือไม่พูดมากทำจริงเลยนะครับแล้วก็ รูปจมูกเนี่ย เห็นไหมตรงมีเนื้อตรงบ่งบอกถึง ลักษณะของมีพลังงานที่ดีมีความมั่นใจเด็ดขาดกล้าที่จะฟันฝ่ากล้าบ้าบิ่นลงมือทำ นะครับกล้าบ้าบิ่นมีวินัยในตัวเองสูงเนาะแล้วก็ช่วงกรามอะไรมันใหญ่ก็บ่งบอกว่าต้องลงมือทำเองใช้ใครไม่ค่อยได้ต้องเหนื่อยก็คือตรงกับอาชีพนักมวยเลยถ้ามาดูรูปนี้นะครับ รูจมูกใหญ่ใช้เงินเก่ง นะใช้เงินเก่งแล้วก็เห็นกรอบหน้าชัดเจนเห็นปะเป็นอาชีพ ที่ต้องเหนื่อยถึงจะสำเร็จนะซึ่งผมก็มีตัวอย่างนักมวยในอดีตเนาะ นะแค่ลักษณะของการมีกล้ามเนื้อมีซิกแพคมีร่างกายที่แบบ แบบนักมวยเนี่ยก็บ่งบอกได้ถึงการบ้าพลังแหละบ้าพลังกล้าลงมือทำเด็ดขาด ใจถึง กล้าได้กล้าเสียนะครับมันไม่ใช่ลักษณะหน้าตาของนักธุรกิจนะครับ เพราะว่ามันมีกรอบหน้าเห็นปะมีกรอบหน้าชัดเจนนะบ่งบอกถึงต้องเหนื่อยก่อนถึงสำเร็จนะครับปากล่าง นะกับปากบนถ้าเกิดเราไปดูบางรูปเนาะ ฟันไม่สวยเลยพี่บัวขาวนะครับแล้วก็ ปากบนหนาปากล่างก็ ค่อนข้างจะเปพอตัวเลยแหละนะครับอ่ะ อ่ะจริงๆเนี่ยถ้าเกิดดูจากสายตาก็คือเป็นคนมุ่งมั่น มากๆนะแต่ใจดีนะครับใจอ่อนนะแล้วก็ถ้าเกิดไปดูภาพบางภาพเนี่ย ภาพบางภาพที่ผมเอามาพิสูจน์เนี่ยนะให้ดูนะว่าลักษณะหน้านักมวยที่สำเร็จอ่ะจะคล้ายๆกันนะครับอย่างเช่นเขาสายอ่าเขาทรายกาแล็กซี่เนาะก็จะมีกราม มีกรามนี้ มีกรามใหญ่นะครับแล้วก็เห็นจมูกไหม เห็นจมูกพวกเขาทรายไหม จมูกก็คือตั้งตรงมีเนื้อแล้วก็บานๆหน่อยแล้วก็มี กรอบหน้าหนา กรอบหน้าก็คือช่วงคิ้วที่มัน มันเป็นกระดูกที่มันปูดโปนขึ้นมาเนี่ยมันหนาพวกเนี้ยคือต่อยมวยเก่งหมด นะครับเหมือนปลาเกียวเงี้ยถ้าเราดูที่ หูปลาเกียวสังเกตไหม หูปลาเกียวเห็นปะ หูปาเกียวเนี่ยหูไม่สวยเลยเห็นไหมเพราะว่าเป็นลักษณะของนักมวยไงหรือ โค้ชนายนะยูทูบเบอร์ชื่อดังนะหูไม่สวยเห็นปะ หูเห็นปะแล้วก็มีกรอบหน้าลักษณะของนักมวยเป็นอย่างนี้หมดเลยที่เก่งๆนะอย่างโค้ชนายก็เก่งเก่งมากๆนะครับปาเกียวเองก็เก่งมีกรอบหน้ามีกรามมีโหนกแก้มแล้วก็ คือลักษณะมันจะคล้ายๆกันนะครับในลักษณะของนักมวยทั่วๆไปเนาะอันนี้ผมเอามาให้ดูเฉยๆเนาะรูปแบบของบัวขาวนะครับแต่พอพอมาช่วง ช่วง นะครับแต่พอมาช่วงหลังๆเนาะแกก็เริ่มมารับราชการเป็นทหารเนาะอันนี้มีรูปให้ดูนะครับรับราชการเป็นทหารเนาะก็หน้าก็เริ่มอ้วนขึ้นเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ลดน้ำหนักเพื่อต่อยมวยหน้าก็อ้วนขึ้นแล้วก็รูปจมูกอะไรก็ดีขึ้นแววตาอะไรก็ดีคือช่วงนี้มันเป็นช่วงดาวจรเดินถึงอายุ ห้าสิบนะครับตั้งแต่สี่สิบเอ็ดถึงผมเชื่อว่าตั้งแต่อายุสี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปเนาะถึงอายุห้าสิบนะแกน่าจะได้เป็น brand ambassador หรือว่าเป็นช่วงที่รุ่งเรืองมากเพราะว่าจมูกแกสวยมาก จมูกแกค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวแล้วก็แกมาอยู่ในจุดที่แบบเหมือนกับเป็นโลโก้ของไทยนะครับ พี่ผมเคยบอกไปเนาะแววตาของนักมวยเนี่ยมันจะเป็นแววตาแบบ แววตาแบบอาฆาตอะแววตาแบบมุ่งมั่นอะหรือแววตาเนี่ยนักชกเก่งๆเนาะเนี่ย เนี่ยแววตาแบบงูเงี้ยแววตาที่มุ่งมั่นที่จะอาฆาตแล้วก็มีกรามรูปหูที่แบบอะไรเงี้ยพวกนี้คือเก่ง นะนักมวยส่วนใหญ่ที่เป็นส่วนใหญ่ ที่มีแววตาเงี้ยหรือว่ารูปอะไรเงี้ยถือว่าส่วนใหญ่จะเป็นนักมวยที่เก่งนะครับก็เอามาให้ดูประมาณนี้เนาะเห็นไหมว่า อ่าสาขาอาชีพมวยเองมันก็มีลักษณะหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือหน้าตาที่เป็นแบบ กำกามไอ้รูปแบบของกามเนี่ยบ่งบอกถึงความอดทนสูงเนาะ การการมีกามอดทนสูงคือต้องทำอาชีพที่ใช้ความอดทนสูงก็คือนักมวยต้องเจ็บตัวส่วนไอ้รูปหูเนี่ยบ่งบอกถึงการเจ็บตัว รูปหูที่มันเละๆเนี่ยที่มันมันมันไม่สวยมากเนี่ยแบบของปาเกียวเนี่ยบ่งบอกถึงการเจ็บตัว นะครับเนี่ยแบบหรือโค้ชเนเนี่ย ก็คือเจ็บตัวมันตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดตั้งแต่เป็นเด็กเลยจนกระทั่งถึงปัจจุบันมันมันเป็นพฤติกรรมของอาชีพนะครับซึ่งเป็นเป็นความรู้ทางโหงวเฮ้งซึ่งผมเคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับลักษณะของนักมวยไปแล้วแต่ว่าคลิปนี้ผมมาเล่าให้ฟังของพี่บัวขาวเนาะของคุณบัวขาวเนี่ยนะว่าเออลักษณะแบบนี้คือ เชื่อว่าเชื่อว่าหลังจาก หลังจากสี่สิบเอ็ดไป หลังจากปีหน้าไปเนาะแกก็น่าจะมีธุรทำธุรกิจถ้าส่วนใหญ่แหละจะอาจจะการ เราอาจจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับการที่ เขามีธุรกิจนู่นนี่นั่นมากมายนะเป็นหุ้นส่วนนู่นนี่นั่นแล้วก็เป็น brand ambassador หรือว่าการเรื่องมวยอาจจะน้อยลงแต่เขาก็น่าจะยังชกอยู่แต่เพราะว่าถ้าให้ผมทำนายนะ หลังอายุสี่สิบเอ็ดไปจะรุ่งเรืองมาก เพราะว่ารูปจมูกอะไรมันดีนะครับ แต่ว่าในช่วงช่วงต้นชีวิตอะช่วง สิบห้าถึงสามสิบอะหน้าผากไม่สวยเลย หน้าผากต้องใช้แรงงานแรงกายตลอดนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของ บัวขาวนะครับ ซึ่งเป็นเขาได้ฉายาว่าราชาของมวยไทยใช่ไหมอ่าคิดว่าเขาน่าจะรักษาเอกลักษณ์ตรงนี้ไว้อีกได้อีกนานนะครับ ก็คือผมคิดว่าในช่วง สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ปี เป็นช่วงที่ชีวิตเขาค่อนข้างจะดีมากนะครับ แล้วก็น่าจะน่าจะผันตัวไปเป็นทำธุรกิจอะไรหลายอย่างมากขึ้นนะครับ โอเคไหมนะครับ แล้วก็รับราชการทหารด้วยนะเพิ่งอันนี้เป็นรูปที่เพิ่งไปฝึกมาหลักสูตรโดดร่มเนาะของทบเนาะแล้วก็ เป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะ แล้วก็หลายๆคนก็น่าจะเป็น อ่าเป็นไอดอลของหลายๆคนนะครับ ถ้าพูดพูดถึงบัวขาวเนี่ยในวงการมวยไทยก็คือน่าจะเป็นเบอร์ต้นๆแหละเนาะก็คลิปนี้ก็มาเล่าให้ฟังประมาณนี้ครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้กันนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไว้นะครับ มีอ่าใครที่เด่นๆที่ น่าสนใจเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับ สวัสดีสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ